ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง นอกจากกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือแล้ว อย่าลืมพกพาน้ำใจไปด้วย คอยเป็นมือที่เก็บถังขยะแห่งความทุกข์ของผู้อื่น และเป็นมือที่ยื่นช่อดอกไม้แห่งความสุข ในขณะเดียวกันทุกๆที่ที่โปรยหว่านละอองความใจดีออกไปนั้น จะเปลี่ยนโลกที่ร้อนรุ่มให้อบอุ่นปลอดภัย เปลี่ยนโลกที่แล้งร้ายกลายเป็นทุ่งดอกไม้งาม
ทุกเช้า ชายชราวัย 80 คนหนึ่ง นอกจากจะลากถังขยะที่วางอยู่ริมถนนเข้ามาเก็บที่โรงรถหน้าบ้านตัวเองแล้ว เขายังเดินไปช่วยเก็บถังขยะของเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปด้วย ลูกสาวเคยสงสัยถามคุณพ่อว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น คุณพ่อตอบว่า เพราะสามีของเพื่อนบ้านคนนั้นเพิ่งเสียชีวิต และการกระทำของพ่อจะช่วยทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวในโลกนี้ ยังมีคนอื่นๆที่คอยห่วงใยพร้อมจะช่วยเหลือดูแลกัน ผู้หญิงกับลูกน้อยในอ้อมกอดกำลังยืนจ่ายเงินตรงเคาน์เตอร์ของซุปเปอร์มาร์เก็ต เธอมีเงินไม่พอกับสิ่งของที่ต้องการซื้อ เลยจำใจต้องเอาบางสิ่งออกจากรายการ ชายหนุ่มที่ยืนต่อแถวด้านหลัง เห็นดังนั้นยื่นเงิน20 เหรียญให้ เธอปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความเกรงใจ แต่ชายหนุ่มยืนยันเขาบอกเธอว่า คุณแม่ของผมนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ทุกเช้าที่ไปเยี่ยม ผมจะซื้อช่อดอกไม้ไปฝากท่านเสมอ และท่านก็บอกผมว่ามันไม่จำเป็นเลย เปลืองเงินเปล่าๆ ควรเอาเงินไปทำประโยชน์ให้ผู้อื่นดีกว่า ชายหนุ่มยื่นเงินให้ผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง รับไว้เถอะครับ ถือเป็นช่อดอกไม้จากคุณแม่ของผมครับ ทุกครั้งที่เราโปรยความใจดีออกไป ไม่ว่าจะเป็นละอองเล็กน้อยแค่ไหน คุณสามารถเปลี่ยนโลกได้ ไม่ใช่เฉพาะโลกของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นทั้งโลกของทุกคน เพราะความใจดีเปิดโอกาสให้เราได้ติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น เปิดใจให้เข้าใจและยอมรับกันและกัน สร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับครอบครัว เพื่อนบ้าน ชุมชน หรือแม้แต่คนแปลกหน้า อีกทั้งมีการพิสูจน์ทางการแพทย์มาแล้วว่า ความมีน้ำใจดี เมตตากรุณานั้นช่วยลดความทุกข์ ความเครียดได้ และทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้น มองโลกในแง่ดี อารมณ์ดีมากกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้จึงเชื่อว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความดันโลหิตลดลง ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง นอกจากกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือแล้ว อย่าลืมพกพาน้ำใจไปด้วย คอยเป็นมือที่เก็บถังขยะแห่งความทุกข์ของผู้อื่น และเป็นมือที่ยื่นช่อดอกไม้แห่งความสุขในขณะเดียวกัน ทุกๆที่ที่โปรยหว่านละอองความใจดีออกไปนั้น จะเปลี่ยนโลกที่ร้อนรุ่มให้อบอุ่นปลอดภัย เปลี่ยนโลกที่แล้งร้ายกลายเป็นทุ่งดอกไม้งาม เครดิต ปะการัง 5 กันยายน ค.ศ. 2024
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงคง สุริยะแสงส่อง ปวงชีวิตในโลกดำรงร่างใจ รักกัน วันห่างไปไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นแค้นใจรันจวน